สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็หยิบเอาหนังของคีอานู รีฟมาฝากท่านผู้ชมครับ มันเป็นเรื่องราวของเหล่าอดีตนักอเมริกันฟุตบอลสุดห่วย ที่ได้รับโอกาสลงเล่นอีกครั้ง พวกเขานั้นมีทั้งความบ้าและก็ความฮา มันก็เลยก่อให้เกิดเรื่องราววุ่นๆขึ้น และเรื่องราวของหนังเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง BergBAN Studio ขอนำทุกคนไปรับชม The Replacements ทีมอึดหัวใจสะโอด ดาวน์โหลด LunaM ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ทาง App Store และ Play Store เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายฤดูกาลแข่งขันอเมริกันฟุตบอล นัดตัดเชือกก็ใกล้เข้ามาทุกขณะทว่านักกีฬาอเมริกันฟุตบอลของทีมวอชิงตันเซนติเนลกลับประท้วงไม่ยอมลงเล่นกันทำให้เจ้าของทีมวอชิงตันเนี่ยถึงกับปวดหัวเลยครับ พวกเขาเพียงแค่ชนะ สาม เกมจากที่เหลือ สี่ เกมเท่านั้น ก็จะสามารถเข้ารอบตัดเชือกได้แล้ว เมื่อเข้าตาจน เจ้าของทีมวอชิงตันจึงหาทางออก โดยการดึงตัวโค้ชลายคาม อย่างจิมมี่แม็กจินตี้มาเสาะหาผู้เล่นลงเล่นแทน โดยต้องรวบรวมให้ได้ภายในหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ตอนแรกโค้ชก็ไม่อยากจะรับงานนี้นะครับ เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะหาผู้เล่นมาแข่งแทนนักกีฬาที่ประท้วงไม่ยอมลงเล่น ภายในสัปดาห์เดียว แถมยังต้องชนะตั้ง สาม เกมในการแข่งขันที่เหลือ สี่ เกมอีกต่างหาก แต่ด้วยการหว่านล้อมของเจ้าของทีม โค้ชจึงยอมรับงานนี้ครับ แต่โค้ชก็ตั้งเงื่อนไขไว้นะครับ ว่าเขาจะต้องเป็นผู้เลือกผู้เล่นของเขาเอง และเจ้าของทีมห้ามเข้ามาแทรกแซงโดยเด็ดขาด เมื่อรับงานแล้วโค้ชก็ได้ประชุมกับผู้ช่วยของเขา พร้อมกับเผยรายชื่ออดีตผู้เล่นที่โค้ชอยากจะเอามาร่วมทีม เริ่มจากคนแรกครับ ก็พี่ตำรวจนี่เองครับ โค้ชจะดึงมาเล่นเป็นตัวรับ จากนั้นก็พ่อหนุ่มคนนี้ แฟรงกิน หนุ่มแคชเชียร์ที่วิ่งได้อย่างเร็วจีอีทั้งยังมีพี่น้องแจ็คสัน บริการสองหนุ่มร่างล่ำบึก โค้ชก็ดึงมาช่วยทีมอีกเช่นกัน รวมไปถึงหนุ่มผอมกระหล่องคนนี้ โค้ชได้ดึงเขามาเป็นตัวเตะของทีม เพราะนายผอมกระหล่องเนี่ยตีนหนักใช่ย่อยเลย ส่วนหัวใจของทีมในตำแหน่ง quarterback อย่างเชนฟังโก้ พระเอกของเรานั่นเองครับ อดีตนักอเมริกันฟุตบอลชื่อดัง อันที่จริงแล้วเขามีชื่อเสียงจากการเล่นสุดห่วยของเขาในเกมสุดท้ายต่างหากครับ ในขณะนี้เนี่ยพระเอกทำงานรับจ้างทำความสะอาดท้องเรือ ที่โค้ชเลือกเขาก็เพราะว่าเขานั้นเล่นฟุตบอลด้วยใจ ไม่ใช่เล่นเพราะเงินเหมือนผู้เล่นอาชีพครับ แต่พระเอกก็ดูเหมือนไม่อยากจะเอาด้วยนะครับแล้วมันก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนนะครับ ที่โค้ชดึงเข้ามาร่วมทีมด้วย จนเมื่อถึงวันที่ผู้เล่นใหม่มาที่สนาม แฟนบอลของทีมก็พากันต้อนรับพวกเขาได้เป็นอย่างดี เอิม ต้อนรับโดยการขว้างปาสิ่งของและคำด่าทอใส่พวกเขานั่นเองครับและเมื่อถึงการซ้อมครั้งแรกผู้ช่วยโค้ชก็ต้องพอใจกับลูกทีมใหม่ของเขาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะลีลาการรับลูกบอลทว่าพ่อหนุ่มที่โชว์ลีลาการรับลูกบอลจนเข้าตาโค้ชเขานั้นก็คือเมอร์ฟี่แต่เขาเป็นคนหูหนวกครับท่านผู้ชมเล่นเอาผู้ช่วยโค้ชเนี่ยถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียวและก็ยังมีพี่โจรที่เพิ่งออกจากคุกมาหมาดๆและพี่ซูโม่เซนเตอร์จอมพลังทีมนี้มันก็ดูคล้ายๆการรวมดาวสุดห่วยนั่นเองครับท่านผู้ชมและก็ดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเปลี่ยนใจนะครับเขาเป็นคนสุดท้ายที่เพิ่งมาถึงสนามทว่าเขาก็โดนต้อนรับจากผู้เล่นอาชีพที่ประท้วงหยุดงานจัดการคว่ำรถของเขาซะอย่างนั้นเลยไม่เพียงเท่านั้นเมื่อถึงเวลาซ้อมลงทีมยังโดนพี่ตำรวจบ้าพลัง tackle ลงไปกองกับพื้นอีกต่างหากครับดูเหมือนว่าในการซ้อมวันแรกเนี่ยอะไรอะไรมันก็ยังไม่เข้าท่าเข้าทีสักเท่าไหร่นะครับคงจะมีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเองที่ทำให้พระเอกของเราหัวใจพองโตนั่นก็คือสาวเชียร์ลีดเดอร์คนสวยที่อยู่ข้างสนามนางเอกของเรานั่นเองครับพระเอกเนี่ยมัวแต่จ้องเธอจนโดนพี่ตำรวจกระแทกลงไปกองกับพื้นอีกรอบและเมื่อถึงเวลาพักในโรงอาหารก็ด้วยแต่ละคนของทีมนี้เนี่ยมาจากต่างถิ่นต่างแดนมันก็เลยทำให้พวกเขาชอบทะเลาะกันครับหลังจากเสร็จจากการซ้อมในวันแรกพระเอกเขาก็ต้องกลับบ้านแต่ด้วยความที่รถของเขานั้นโดนพวกผู้เล่นตัวจริงนั้นคว่ำไปเขาก็เลยไม่มีรถกลับครับแต่มันกลับเป็นเรื่องดีซะอย่างนั้นเลยนางเอกเธอได้ผ่านมาแถวนั้นพอดีจึงอาสาไปส่งเขาที่บ้านครับเมื่อไปถึงบ้านแล้วพระเอกก็ได้ชวนนางเอกไปนั่งดื่มเบียร์ก่อนทว่านางเอกก็ได้ปฏิเสธไปและเผยว่าเธอจะไม่ยุ่งกับพวกนักฟุตบอลเป็นอันเด็ดขาดโดยเฉพาะพวก quarterback หลังจากที่ทีมนี้ซ้อมด้วยกันเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองพวกเขาก็ต้องมาทำการแข่งขันนัดแรกของพวกเขาพี่ตำรวจแกก็นำทีมวิ่งเข้าไปในสนามอย่างคึกคักทว่าก็สะดุดกับลวดที่พวกนักฟุตบอลตัวจริงขึงไว้ล้มหกคอมเมนไปไม่เป็นท่าเลยครับท่านผู้ชมแหม่เปิดตัวได้น่าประทับใจจริงๆครับเมื่อเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่สามัคคีกันทะเลาะกันในสนามไม่เพียงเท่านั้นตาแฟรงกินยังอ้วกใส่พระเอกอีกด้วยครับมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยตามหลังคู่แข่งอยู่เจ็ดต่อศูนย์แต้มหลังจากนั้นพระเอกก็ได้แสดงความเป็นผู้นำพาทีมเล่นเริ่มจะเข้าทีกระทั่งในดาวสุดท้ายที่จะต้องเตะ field goal อีตาผอมเก่งก็ได้ลงมาเตะและเขาก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ผู้ชมที่อยู่ในสนามสามารถเตะทำแต้มตีตื้นขึ้นมาได้เจ็ดต่อสามคะแนนครับพวกเขายังสามารถทำทัชดาวน์ขึ้นนำได้ทว่าเกมมันก็กลับพลิกผันโดนฝ่ายตรงข้ามทำแต้มแซงขึ้นอีกครั้งเมื่อจวนเจียนจะหมดเวลาลงไปเต็มทีพระเอกต้องเล่น play สุดท้ายโค้ชก็ได้สั่งให้เขาเล่นแผนขว้างบอลแต่พระเอกสังเกตว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเล่นแผน blitz ซึ่งเป็นแผนที่มุ่งตรงไปหา quarterback พระเอกเลยเปลี่ยนเป็นแผนวิ่งแทนโดยที่ทุกคนในสนามยังดูงงๆนั่นมันเลยทำให้นั้นๆวอชิงตันเซนติเนลพ่ายแพ้ไปครับหลังเกมนั้นโค้ชเนี่ยโจกพระเอกยับเลยครับโค้ชบอกว่าโค้ชไว้ใจในตัวพระเอกแต่พระเอกก็กลับปอดแหกขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยและในคืนนั้นทีมสุดห่วยก็ได้ไปนั่งดื่มด้วยกันที่ผับแห่งหนึ่งด้วยบรรยากาศที่แสนโศกเศร้าครับทว่ามันก็มีพวกนักฟุตบอลตัวจริงมาเยาะเย้ยพวกเขา นั่นเลยทำให้เกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้นจนทุกคนในทีมต้องถูกตำรวจจับตัวมานอนในคุกครับหลังจากที่ผ่านเรื่องแย่ๆมาด้วยกันทั้งวันเริ่มจะสนิทและไว้ใจกันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอีตาแฟรงกินเนี่ยก็เริ่มร้องเพลงขึ้นมาคนแรกจากนั้นทุกคนก็ร่วมร้องกันและก็เต้นไปพร้อมกันมันเป็นบรรยากาศที่ดีของทีมที่ทุกคนดูเหมือนมีความสุขถ้าไม่นับรวมเรื่องที่พวกเขาต้องมาติดคุกครับและสุดท้ายแล้วคืนนั้นโค้ชของพวกเขาก็ได้มาประกันตัวพวกเขาออกไปจากคุกครับในเช้าวันต่อมานางเอกได้ไปหาพระเอกที่ท่าเรือและถามพระเอกว่าทำไมถึงยังทำงานนี้อยู่อีกพระเอกเป็นนักฟุตบอลแล้วนะพระเอกจึงได้เผยว่าเมื่อพวกนักกีฬาตัวจริงนั้นเลิกผะงานเขาก็ต้องกลับมาทำงานที่นี่เหมือนเดิมเขาก็เลยต้องทำควบคู่กันไปด้วยเพราะไม่อยากจะเสียลูกค้านางเอกสังเกตเห็นรอยฟกช้ำที่ไหล่ของพระเอกเธอก็เลยเอายามาทาให้เขาและก็เผยว่าตั้งแต่เธอเกิดมาเนี่ยเธอก็เห็นแต่พระเอกนี่แหละที่ห่วงเพื่อนร่วมทีมมากกว่าตัวเองและในจังหวะนั้นทั้งคู่ก็ได้สบตากันทว่านางเอกก็นึกขึ้นได้เธอก็เลยผละตัวออกมาครับ ตัดภาพไปที่สนามซ้อมพระเอกที่เพิ่งมาถึงก็มีอีตามาแถวเจ้าเก่าและพวกนักฟุตบอลตัวจริงมาหาเรื่องเขาอีกเช่นเคยแต่คราวนี้สองพี่น้องบริการดก็ได้มาช่วยพระเอกเอาไว้พร้อมควักปืนมายิงกระจกรถของอีตามาแถวซะเละเลยครับและในวันนั้นโค้ชได้พูดถึงเรื่องความกลัวเพราะโค้ชรู้ว่าทุกคนในทีมนั้นต่างก็กลัวจะได้กลับไปทำงานเดิมของพวกเขาแต่ทว่าพวกเขาโชคดีมากนะที่ได้รับโอกาสอีกครั้งโอกาสที่อดีตนักฟุตบอลต่างก็พากันฝันถึงโค้ชอยากจะให้พวกเขาลงไปเล่นเกมที่เหลือแบบเต็มที่เพราะพวกเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนั่นเป็นคำพูดปลุกใจของโค้ชที่ทำให้ทุกคนในทีมดูคึกคักขึ้นมามากเลยครับและในเกมถัดมาพระเอกบอกกับเพื่อนว่าปล่อยให้ linebacker ของทีมฝั่งตรงข้ามเข้ามาเลยแต่เพื่อนๆในทีมก็เตือนพระเอกว่านี่เราตามอยู่สิบหกแต้มแล้วนะยังจะปล่อยให้เข้ามาอีกเหรอทว่าพระเอกก็ยังยืนการคำนั้นตามเดิมครับเมื่อ play นั้นเริ่มขึ้น linebacker ฝ่ายตรงข้ามของทีมก็ตรงเข้ามาหาเขาอีกเช่นเคยแต่ครั้งนี้เขาไม่ยอมโดน tackle อีกแล้วพระเอกขว้างบอลพุ่งไปอัดหัวของ linebacker คนนั้นหงายหลังไปแบบไม่เป็นท่าเลยครับลูกบอลลอยขึ้นไปในอากาศและตกลงมาใส่มือของพี่ซูโม่ตาอ้วนตะโกนด้วยความตกใจว่าซวยแล้วพร้อมกับวิ่งตรงไปยัง end zone ด้วยท่าทางที่ตุ้ยนุ้ยโดยมีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหลายคนเข้ามาลุมหวังจะหยุดเขาแต่พี่ซูโม่นั้นแข็งแกร่งเหลือเกินสามารถลากตัวเข้าไปทำ touchdown ได้ครับบรรยากาศตอนนี้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆพวกเขาสามารถทำแต้มตีตื้นขึ้นมาได้ สิบหกต่อสิบสี่ คะแนนและก็จวนเจียนจะหมดเวลาแล้วอีตาผอมเก่งเนี่ยก็ได้เสนอตัวขึ้นมาบอกกับโค้ชว่าเขาขอเตะลูกนั้นทำแต้มเถอะแต่โค้ชก็บอกเขาว่านี่มันไกลตั้งหกสิบห้าหลาเลยนะโค้ชหันไปมองพระเอกเหมือนจะขอความคิดเห็นอีตาผอมเกงก็พูดขึ้นมาว่า เขาจะเตะมันให้ฉี่แตกเลย นั่นเป็นคำพูดที่ทำให้โค้ชและก็พระเอกเชื่อมั่นในตัวเขาครับ และเมื่อ play นั้นกำลังจะเริ่มขึ้น อีตาผอมเก่งเนี่ยสูบบุหรี่ไปด้วยเฉยเลย และเขาก็ทำได้ครับ สามารถเตะทำแต้มให้กับวอชิงตันเซนติเนลเอาชนะในเกมนั้นไปได้ครับ และในคืนนั้นพระเอกได้ไปหานางเอกที่บาร์ มันก็เป็นบาร์ที่นางเอกทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่นั่นแหละครับ ทั้งคู่ก็ได้คุยกันต่างๆ นานา และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะรู้ใจของตัวเองแล้วครับ ว่าพวกเขาสองคนนั้นต่างก็มีใจให้แก่กัน และก่อนที่จะจากกันพระเอกก็ได้จูบกับนางเอกอีกด้วยครับ หนังก็ได้ตัดไปในเกมถัดมา พระเอกพยายามขว้างบอลไปที่แฟรงกินทว่าแฟรงกินก็ไม่สามารถรับลูกได้สักที ถึงเขาจะวิ่งเร็วเป็นอย่างมาก แต่แฟรงกินก็มีจุดอ่อนในการรับบอลนี่แหละครับ โค้ชจึงได้เอากาวมาทาที่มือของเขา และมันก็ได้ผลครับ อีตาแฟรงกินเนี่ยรับบอลได้อย่างเหนียวหนึบ เหนียวไม่เหนียว ขนาดสลัดบอลออกจากมือแล้วยังไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม มันก็เลยส่งผลให้นัดนั้น ทีมวอชิงตันสามารถเอาชนะไปได้ครับ เหลืออีกแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับ ถ้าพวกเขาชนะได้ พวกเขาก็จะสามารถเข้ารอบตัดเชือกได้ครับ แต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชม หลังจากเกมนั้นเจ้าของทีมได้เผยกับโค้ชว่ามาแทล quarterback ตัวจริงของทีมเลิกพักงานแล้ว และเจ้าของทีมอยากจะส่งมาแทลลงเล่นแทนพระเอกในเกมต่อไป ตอนแรกโค้ชก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็หัวเสียเป็นอย่างมากครับ แต่ก็ไม่สามารถจะขัดเจ้าของทีมได้นะครับ โค้ชจึงได้บอกพระเอกว่ามันจบแล้วสำหรับพระเอก และดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยก็เข้าใจดีครับ มันก็คงจะดีกับทีม มาแทลเนี่ยเก่งที่สุดและก็มีพร้อมทุกอย่าง ทว่าโค้ชกลับบอกกับพระเอกว่าผิดแล้วสิ่งที่มาแทลไม่มีเหมือนพระเอกนั่นก็คือหัวใจ และจากนั้นทั้งคู่ก็ได้จากลากันไปครับ คืนนั้นพระเอกจึงได้ไปบอกเรื่องนี้กับเพื่อนๆในทีมที่งานเลี้ยง ทุกคนในทีมต่างก็เศร้าเป็นอย่างมาก และก็ได้ดื่มให้กับผู้นำคนเดียวของพวกเขา นั่นก็คือพระเอกครับ ในคืนนั้นเอง พระเอกที่นัดดินเนอร์กับนางเอกไว้ เขาก็ไม่ได้ไปตามนัดปล่อยให้นางเอกนั่งคอยอยู่คนเดียวเหงาๆ เพราะว่าพระเอกเนี่ยคิดว่าตัวเองนั้นต้อยต่ำเกินไปที่จะคบนางเอกแหม่พระเอกนี่น่าเศร้าจริงๆครับท่านผู้ชม และแล้วก็มาถึงวันที่ทีมวอชิงตันต้องทำการแข่งขันนัดสำคัญที่สุดกับทีมดัลลัส มาแทล quarterback ตัวจริงของทีมก็ได้พาทีมลงสนาม โดยผู้ชมทั้งสนามต่างก็พากันโห่ไล่เขา เหมือนกับว่าแฟนบอลเนี่ยอยากจะเห็นพระเอกลงเล่นมากกว่า และเมื่อเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นใน play แรก มาแทลโดนฝ่ายตรงข้ามบุกเข้ามา tackle เขาลงไปกองกับพื้น พี่ซูโม่ก็ได้แนะนำกับมาแทลว่าให้วิ่งไปวิ่งมาหลอกล่อคู่ต่อสู้สักหน่อย คู่ต่อสู้จะได้จับทางยาก แต่พี่ซูโม่กลับโดนมาแทลตอกกลับซะอย่างเจ็บแสบเลยครับ ก็ด้วยความที่อีตามาแทลเนี่ยโคตรจะยิงพยอง เข้ากับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ มันเลยทำให้วอชิงตันโดนดาลัสทำแต้มทิ้งห่างออกไปเป็น สิบสี่ต่อศูนย์ และเมื่อใกล้จะหมดเวลาในครึ่งแรก อีตามาแทลเนี่ยแทนที่จะขว้างบอลไปให้เพื่อนร่วมทีม แต่กลับขว้างบอลไปทางโค้ชซะอย่างนั้นเลยเสมือนกับว่าแสดงความไม่พอใจออกมา มันก็เลยทำให้โค้ชเกิดอาการหัวเสียเป็นอย่างมากโค้ชจึงต่อว่าเขายกใหญ่ทว่ามาแทวกลับตอบว่าในสนามเขาเป็นคนเรียกแผนไม่ใช่โค้ชเขาจะเล่นในแบบของเขาพร้อมยังย้ำเตือนกับโค้ชอีกด้วยนะครับว่าระหว่างโค้ชกับเขายังไงเจ้าของทีมก็เลือกเขาแน่ๆเมื่อจบครึ่งแรกก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์โค้ชว่าครึ่งหลังเนี่ยเขาจะแก้เกมยังไงโค้ชก็ได้บอกว่าทีมต้องการหัวใจหัวใจที่อยู่ห่างเป็นไมล์ๆมันเป็นการบอกในๆครับท่านผู้ชมว่าเขาต้องการหัวใจของทีมนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับโดยที่พระเอกที่ดูเกมนั้นอยู่หน้าเวทีเขาฟังดังนั้นเขาก็เลยปิดทีวีลงและครุ่นคิดอะไรอยู่สักครู่หนึ่งตัดภาพไปที่ห้องแต่งตัวของนักกีฬาระหว่างพักครึ่งในห้องนั้นมาแทวก็ได้ต่อว่าผู้เล่นคนอื่นในทีมและเมื่อโค้ชเข้าไปก็เกิดมีปากเสียงกันเกิดขึ้นมาแทวบอกว่าไม่มีใครชนะดาลัสกับทีมที่งี่เง่าแบบนี้ได้หรอกในจังหวะนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่าฉันนี่ไงและทุกคนก็ได้หันไปดูต้นตอของเสียงนั้นชายคนนั้นก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับเมื่อพระเอกเข้ามาอีตามาแถวนี้ก็โวยวายใหญ่เลยทว่าเพื่อนร่วมทีมก็ได้ช่วยกันพาตัวมาแถวออกไปจากห้องแต่งตัวครับเอาละครับท่านผู้ชมเมื่อเกมในครึ่งหลังกำลังจะเริ่มขึ้นพระเอกวิ่งลงไปในสนามเล่นเอาคนดูทั้งสนามฮือฮากันใหญ่เลยแต่ก่อนอื่นใดพระเอกตรงเข้าไปหานางเอกเป็นอันดับแรกนางเอกเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากเธอพยายามบอกแนวทางการเล่นสำหรับครึ่งหลังให้พระเอกฟังทว่าเหมือนพระเอกจะไม่ได้สนใจอะไรกับคำพูดของนางเอกเขาระดมจูบใส่เธอแบบไม่ทันได้ตั้งตัวครับและเมื่อถึงเวลาที่โค้ชเรียกประชุมทีมโค้ชบอกกับทุกคนว่าพรุ่งนี้พวกนักกีฬาตัวจริงก็จะเลิกผละงานแล้วนัดนี้เราจะเล่นด้วยกันเป็นนัดสุดท้ายพวกเราไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้วขอจงทำให้พวกเราเป็นคนที่อันตรายที่สุดนั่นเป็นคำพูดของโค้ชที่ทำให้ทุกคนเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาครับเมื่อเพลแรกเริ่มขึ้นพวกเขาแทนที่จะเล่นบอลแต่กลับไล่กระทืบฝ่ายตรงข้ามซะอย่างนั้นเลยเหมือนกับว่าเป็นการขู่ว่าพวกเขานี่แหละอันตรายที่สุดและมันก็เหมือนจะได้ผลนะครับเพต่อมาพระเอกส่งบอลให้กับตัววิ่งของทีมวิ่งควบเข้าไปทำทัชดาวน์ได้ทว่าตัววิ่งคนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถลงเล่นต่อได้พระเอกต้องพาทีมลงเล่นต่อแบบที่ขาดตัววิ่งคนเก่งไปแต่มันก็เหมือนจะไปได้สวยนะครับกระทั่งพวกเขาสามารถตีตื้นขึ้นมาได้ สิบเจ็ดต่อสิบสี่ คะแนนเหลืออีกแค่สามแต้มเท่านั้นก็จะสามารถตีเสมอได้โค้ชเลยส่งอีตาผอมเกงลงไปเตะทำแต้มเพื่อจะตีเสมอนายผอมเกงหันขึ้นไปดูที่อัฒจันทร์เห็นพวกเจ้าหนี้ส่งสัญญาณให้กับเขาโดยที่ในเกมนี้เจ้าหนี้ได้บอกเขาให้ล้มบอลถ้าไม่อยากจะเสียร้านเหล้าของเขาอีตาผอมเกงเนี่ยก็ลงไปในสนามด้วยความกลัวใจหนึ่งก็ไม่อยากจะหักหลังเพื่อนแต่เขาก็ไม่อยากจะเสียร้านเหล้าอันเป็นที่รักของเขาเช่นกันเมื่อเพนั้นกำลังจะเริ่มขึ้นพระเอกที่จะต้องเป็นคนรับบอลให้อีตาผอมเกงเตะสังเกตเห็นว่าทำไมเขาถึงร้องไห้จนได้รู้ความจริงทั้งหมดจากปากของเขาแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับเพื่อนร่วมทีมได้ส่งบอลมาแล้วอีตาผอมเกงก็หวดขาไปหวังจะเตะบอลให้ออกทว่าพระเอกกลับชักบอลกลับมา และออกวิ่งไปด้วยตัวของเขาเอง มันก็มีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามตรงเข้าไปหวังจะหยุดเขา แต่เขาก็สามารถสลัดหลุดออกมาได้ และจากนั้นเขาก็ได้ทำทัชดาวน์ได้ครับทว่าผู้ตัดสินก็แจ้งว่ามีการฟาวล์เกิดขึ้น ทุกคนในทีมต่างก็ท้อใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อพระเอกเรียกแผน เขาได้บอกกับเพื่อนๆของเขาว่าท่านสุภาพบุรุษเป็นเกียรติที่ได้เล่นกับพวกนาย นั่นเป็นคำพูดที่ออกจากปากผู้นำของพวกเขา ที่ทำให้พวกเขาคิดว่าในเกมนี้จะแพ้ไม่ได้เป็นอันเด็ดขาด เมื่อเพลงสุดท้ายนั้นเริ่มขึ้น พระเอกขว้างบอลยาวส่งไปยัง end zone ทุกคนในสนามต่างก็ลุ้นกันจนตัวโก่ง โดยมีปีกหูหนวกของทีม วิ่งควบตรงไปที่ end zone หมายจะรับลูกบอลลูกนั้นของพระเอกให้ได้ และเขาก็สามารถรับบอลได้เป็นทัชดาวน์ส่งผลให้วอชิงตันสามารถเอาชนะไปได้ครับ และหลังจากเกมนั้นเมื่อตัวเล่นแทนของวอชิงตันได้ออกจากสนามไป มันไม่มีขบวนแห่ ไม่มีสัญญาจากโฆษณามาติดต่อพวกเขา มีแต่การเก็บเสื้อผ้าออกจากห้องแต่งตัว และจองตั๋วกลับบ้าน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะว่าพวกนักกีฬาขี้แพ้ต่างก็พากันฝันว่าอยากจะมีโอกาสอีกสักครั้ง และคนเหล่านี้พวกเขาก็สามารถทำได้จริงๆครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Replacements และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหก คะแนน ส่วนในเว็บ Rotten Tomato นั้นได้รับไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชื่นชอบ ช่วยกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ